ลูกชิ้น ไข่ปู ลูกชิ้น lobster เต้าหู้พริกไทยดำ ลูกชิ้นปลาทอด เต้าหู้ปลา ลูกชิ้นปู ลูกชิ้นปลา สารพัดลูกชิ้นของเรา ผักบุ้ง อันนี้เป็นเส้นบะหมี่เหลืองแบบแห้งเนาะ อยากกินเย็นตาโฟจะวันนี้ ลวกผักบุ้งจ้ะ อันนี้เป็นเส้นเล็ก เส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ได้เวลารับประทานเนาะ ได้เวลากินนี่ อันนี้เป็นไก่จ้ะ รสตามใจชอบเนาะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำส้ม พริกป่น น้ำตาล ใส่น้ำเย็นตาโฟ ลูกชิ้น ลูกชิ้นทั้งหลายเลย กระเทียมเจียว ต้นหอมผักชี พอแล้วไม่ต้องสั่นมาก